Happy birthday, happy birthday to you.
สาธุ ให้โลกสงบสุข
เขาได้ใส่กลิ่นวานิลลาด้วย หนูมีแอปปิดแสง มีแอปแบบ กับเค้กหน้าฝา อันนี้ก็เป็นช็อกโกแลตหน้านิ่ม
อันนี้เป็นเค้กหน้านิ่ม
เราจะคนคนคนไปเรื่อยๆ ระหว่างรอหม้อหุงข้าว แม่จ๋าถ่ายที่หม้อหุงข้าวเลย ระหว่างที่เรากำลังจะรอเค้กเราจะไม่เอาให้มันเย็นมากเราจะไม่ทำตามสูตรเขา สูตรเขาก็คือ เราจะต้องเอาไปคนหน้าพัดลมให้มันเย็น แต่เราจะไม่ทำงาน เพราะเราจะรอ รสชาติเป็นโกโก้ เหมือนมันเป็นโกโก้ปกติเลยล่ะค่ะ แต่ว่ามันจะหวานหวานของน้ำตาล อร่อยก็จะมีเยอะหน่อย อันนี้เราจะสุขสันต์วันเกิดให้คุณพ่อ ตอนนี้คุณพ่อหลับแล้ว ตอนนี้ก็ประมาณ ห้าทุ่มกว่าแล้วนี่ ห้าทุ่มกว่า ยังไหว ยังไหว ไหวอยู่ใช่ไหม อืม อร่อย อืม อร่อยกว่าเดิม
แม่จ๋าเริ่มเย็นแล้วหน้านิ่มเราอะ
ใช่
ทำไงต่อ
นี่อันนี้เป็นตัวเค้กนะ เราก็ใช้สูตรของเชฟนุ่น เราต้องรีบๆคว่ำ
ไม่ต้องบอกสูตร จะบอกสูตรทำไม
วันนี้เราก็จะมาผสมสีกันก็จะมี
บอกป๊าป๊า
สี เขียว สีเหลือง แล้วก็สีม่วง อันนี้จะเป็นขนม
บอกป๊าป๊าสิ
อันนี้ขนมสำหรับ
เดี๋ยวจะแต่งหน้าเค้ก เดี๋ยวจะแต่งหน้าเค้กให้ป๊าป๊านะ
ป๊าป๊า แล้วก็มีโอริโอ
โอเค
มีอันนี้ แล้วก็อันนี้
เอาเร็วๆ เดี๋ยวมันจะละลายหมดค่ะ
แล้วก็ อันนี้
เร็วๆค่ะ เดี๋ยวขนมละลายหมดค่ะ
ขนมเต็มเลยป๊าปี
ลองชิมก่อนสักชิ้นหนึ่งสิ อร่อยไหม
ดูนี่แล้วก็มีอันนี้
ลองชิมก่อนสักชิ้นหนึ่งสิ อร่อยไหมจัสมิน
แม่หยิบกระดาษทิชชู่หนูให้หน่อย
แล้วก็ผสมสีอันนี้จะเป็น สีอันนี้ อันนี้เราแกะถุงแล้ว นี่ สี เหลืองคิง คอน
นี่สี
นี่ประมาณนี้
ส้ม
ราคาสี่บาท ส่วนอันนี้จะเป็นแดงผสมเหลืองของไอ้ตัวนี้ แต่อันเนี้ยใส่เยอะไปเลยมัน
เราจะทำสีอะไรบ้างเนี่ยวันเนี้ยทั้งหมด
ออกส้มๆเพราะอยากได้สีส้มแต่ว่ามันเป็นสีเหลืองนะ
จะมีสีสีอะไรแนะนำสีอะไรบ้าง
ดูดูดู มันเป็นสีเหลือง สีเขียว
อะไรแม่
สีแดงเราใส่สีผสมอาหาร อันนี้เป็นเทียน
เดี๋ยวอย่าเพิ่งสิแม่ถามพอยัง
อันนี้อีกอันก็จะเป็นหัวแบบนี้
อันนี้สีอะไรเท่ากันสีเขียว
เอาน้อยกว่านี้หน่อยนึง
นี่เห็นไหม เลยจะทำเป็นลาวาภูเขาไฟ แบบกำลังแบบ มันกำลัง ถล่มทลายอะไรประมาณนั้น จะเป็นของไฟสีเขียวมาดูกัน ไฟสีส้มกับไฟสีเขียวไฟไหนจะชนะนี่ไฟสีส้มทำไปได้แล้วเริ่มเป็นสีส้มแล้ว
เนี่ย
แต่ไฟสีเขียวก็เริ่มเป็นสีเขียวแล้วเหมือนกัน
แก้มเอาสีเขียวมาใส่
อ้าวไฟ สีส้ม เป็นแบบหมู่อำเภอ
แก้มเอาเขียวปีนะเนี่ย
อ้าวตอนนี้ อยากเป็นสีแดงเหรอ งั้นตั้งชื่อฝ่ายว่าฝ่ายสีแดงก็ได้ ฝ่ายสีแดงกับฝ่ายสีเขียวอู้หูฝ่ายสีเขียว ฝ่ายสีเขียวโคตรสวยอ่ะแต่มาดูฝั่งสีแดงโคตรเละเลย มาดูกัน ดูสิตอนนี้มันก็เหมือนบล็อกเคอรี่
อืม อืมแล้วจะทำไงต่อ
อันนี้ก็เป็น
แบะเลยไหม
สีส้ม
ยางยางแก้มทีอย่างเดียวเฉยๆยัง
สีส้มจะเหมือนอะไรมาดูกันก่อนอะ เมื่อวานทำประมาณเสร็จประมาณเที่ยงคืนกว่า นี่เสื้อเปียก เพราะเราไปล้างมาเลยต้องเอาไปตากแดด เปียกฉึกเฉก นี่แต่ตรงนี้มันจะเป็นสดสดตรงนี้เปียก นี่เปียกหมดเลยเพราะว่าไม่เอาไปตากดีกว่าเพราะแดดยังไม่ออกเลย เลอะเทอะ
พี่แก้มกำลังแต่งหน้าเค้กค่ะตอนนี้
สองนาที
เอาเร็วๆเดี๋ยวมันละลาย
แป๊บนึงแป๊บนึง
Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you. เออจะมี
Kick.